คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตรายงานสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ในจังหวัดภูเก็ตวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ติดต่อกันเป็นวันที่ 5 ติดเชื้อสะสม 220 ราย รักษาหายเพิ่มอีก 2 ราย สะสมรวม 183 ราย ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล 34 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม รวมสะสม 3 ราย บ้านบางเทา ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง เป็นพื้นที่สีแดงหลังพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 60 รายเจ้าหน้าที่ต้องใช้มาตรการเชิงรุกคัดกรองกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ ด้วยการตรวจสารคัดหลั่งร่วมกับตั้งด่านปิดทางเข้าออกชุมชน ชาวบ้านยอมรับว่ากระทบต่อชีวิตประจำวันแต่รับได้ เพราะอยากให้โรคระบาดหมดไปโดยเร็ว
เห็นด้วยอย่างแรงเลย คือไม่ต้องการให้ เพเชื้อมันเพ ให้มันมุดไปในบ้านบางโท นั่นนะเลยเห็นด้วยกับเข้ามาปิดการพนี
ภูเก็ตเป็น1ใน 3 จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อสะสมมากที่สุดในไทย และต้องปิดเมืองเพื่อระงับการระบาดกว่า 1 เดือน ถึงตอนนี้มีแนวโน้มดีขึ้น ผู้ติดเชื้อลดลง และเริ่มคลายล็อกให้คนออกนอกพื้นที่เพื่อกลับภูมิลำเนา แต่การปิดเมืองเป็นเวลานานทำให้รีสอร์ทระดับ 5 ดาวในตำบลราไวย์ อำเภอเมืองภูเก็ตเงียบเหงา คล้ายถูกปล่อยทิ้งร้าง เช่นเดียวกับห้องพักกว่า 100,000 ห้อง และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ซึ่งต้องขาดรายได้พร้อมกันในช่วงนี้กว่า 120,000 ล้านบาท ส่วนการจราจรในตัวเมืองภูเก็ตคล่องตัวมากขึ้น ต่างกับช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งติดขัดอย่างหนัก โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาด้านสาธารณูปโภคที่ประชาชนและผู้ประกอบการท่องเที่ยวอยากให้ภาครัฐแก้ไขมานาน เช่นเดียวกับปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้เห็นว่าภาครัฐควรใช้วิกฤตจากโควิด-19 เป็นโอกาสในการเร่งแก้ปัญหาเหล่านี้ ระหว่างรอเปิดเมืองอย่างเต็มรูปแบบ
ผมว่ารัฐต้องหาวิธี ทำยังไงบายพาสหรือ shortcut ให้มันเสร็จภายในปีหรือ2ปี เพื่อให้การลงทุนมันเกิดได้
ภาคการท่องเที่ยวเป็นฐานรายได้หลักของจังหวัดภูเก็ต นำรายได้เข้าสู่ประเทศในแต่ละปีมากกว่า 450,000 ล้านบาท จากนี้ไปการท่องเที่ยวทั่วโลกจะอยู่ในภาวะผันผวน ภาครัฐจึงควรเข้ามาหนุนให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่มรายย่อยให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น เพราะด้วยศักยภาพความสวยงามของธรรมชาติ จะทำให้การท่องเที่ยวของภูเก็ตฟื้นคืนกลับมาได้อีกครั้ง